ใช่นี่แหละเร็วๆนี้
นี่กี่แก่นเนี่ยไอ้
สองครับแล้วแต่ปริมาณไข่ปริมาณมัน
อืม
ก็เหมือนกันครับคนอันนี้อยู่หลักๆประมาณสิบห้าครับ สิบห้าจาน
อันนี้มีสามอย่าง
ครับ
กุ้งแห้ง กับอย่างก็ไชโป๊
เต้าหู้ เต้าหู้เต้าหู้เหลืองไชโป๊
โอ้ใส่แล้วค่ะพระเอกมาแล้วค่ะ ตามด้วยเครื่องเคียงถั่วงอกครับ อันนี้อย่างอะลูกอันนี้อย่างอะ
ผักชีฝรั่งครับ
อ๋อผักผักชีฝรั่งครับ ต้นหอม ต้นหอมต้นหอมหอมอย่างก็หอมแบนหอมแป้น อุ้ยน่ากินขนาดเลยอะค่ะ เนาะ ได้แหมมอง
เดี๋ยวผมเอาไป
นี่คือน้ำ
ก็คนแค่ยากนะ
หัวใจรักของผัดไทย
แบบกินมาว่านะมาได้หนังนี่นะ ให้มาจออี้ผมคือมาได้หนังง่าย
พอหน่อยวะ พอหน่อย
จะเทแล้วจะเทแล้ว
ๆใจเย็นผม บอกแล้ว
โอ้ผมบอกแบบนี้แต่
ใส่สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วกะ
บอกไม่อยาก กำลังค่ะนายกกำลังค่ะ
ใจเย็นๆครับนายกมันต้องกลัว
เนี่ย
อะ
ใส่อย่างมอง
ไหน
เนี่ยน้ำน้ำพระเอกนางเอก
นะพระเอกนางเอกอันมันเป็นความลับทางราชการอะ
โบเลยเนี่ยไอ้โต้กับจ้อไปโบนะ
หมดเกลี้ยงเลย อ๋อเปิ้นมีพิเศษเปิ้นต้องให้
โอ้ผมหอยกาบนะหอยนะ
น้องเองของพี่
อืม
ช่วยกันเนี่ยกลับไป
มาลายเดียวก็เรื่องเนาะ